ตอนเรียนแพทย์ปีที่ 4 อยากจะเป็นหมอศัลย์ค่ะ ชอบทำหัตถการ แต่พอได้ลงเยี่ยมบ้าน ได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของคนไข้ เห็นครอบครัว เห็นสังคมรอบๆ ทำให้เราเข้าใจคนไข้มากยิ่งขึ้น คำตอบที่ใช่ผุดขึ้นมาทันที ฉันจะเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงธัญรัตน์ สิทธิวงศ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย จบแพทย์วิทยาศาสตร์ครอบครัวจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รุ่นที่ 5 ของประเทศค่ะ โรงพยาบาลแม่พริกเป็นโรงพยาบาลขนาด 10 เตียง อยู่ที่อำเภอที่เล็กที่สุดของจังหวัดลำปาง ตอนไปอยู่ 2-3 ปีแรกก็จะมีหมออยู่แค่ 2 คน ก็คือผู้อำนวยการโรงพยาบาล แล้วก็แพทย์ประจำ ออกตรวจ OPD ราวน์วอร์ด ลงเยี่ยมบ้าน และบริหารโรงพยาบาล เบ็ดเสร็จ all in one ค่ะ อำเภอแม่พริกเป็นสังคมผู้สูงอายุ เราเริ่มจากโจทย์ที่ว่าจะทำยังไงให้ผู้สูงอายุอยู่ดีกินดี มีความสุข และมีรอยยิ้ม เราเริ่มจากการขับเคลื่อนอำเภอด้วยกลไกของ District Health System โดยจัดระบบที่มีความเชื่อมโยงตั้งแต่โรงพยาบาล รพ.สต. และภาคีเครือข่ายอย่างเป็นหนึ่งเดียว จัดทีมหมอครอบครัวลงไปเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ครอบคลุมทั้งอำเภอ จากการลงเยี่ยมบ้านได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุที่อยู่ค่อนข้างที่จะยากลำบาก จึงได้ร่วมกับชมรมผู้สูงอายุก่อตั้งกองทุน 30 สายบุญตอบแทนคุณพ่อแม่ ร่วมลงขัน 30 หมู่บ้าน ร่วมลงแรงในการปรับปรุงสภาพบ้านความเป็นอยู่ให้ผู้สูงอายุ มีห้องน้ำที่สะดวกสบายใช้ มีบันไดที่มีราวจับป้องกันการพลัดตกหกล้ม ปี 2559 ได้ย้ายมาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านตาก เป็นโรงพยาบาลที่มีขนาดใหญ่ขึ้น 60 เตียง และที่นี่ยังมีโรงงานผลิตยาสมุนไพรด้วย เวชศาสตร์ครอบครัวสอนให้เรารู้จักประเมินคนไข้แบบองค์รวม จะต้องมี IFFE Idea Feeling Function และ Expectation ก็ใช้ตรงนี้ค่ะ ไปประเมินและฟังเสียงสะท้อนจากผู้ที่เคยมารับบริการที่โรงพยาบาล ว่าเขารู้สึกอย่างไร คิดอย่างไร คาดหวังอย่างไร และเขามีความฝันที่อยากจะเห็นโรงพยาบาลของเขาเป็นอย่างไร จัดตั้งศูนย์เติมฮักเติมแหงที่บ้านสันปะลานตำบลตากออก เป็นศูนย์ IMC ที่อยู่ในชุมชนนะคะ ซึ่งก็จะมีให้บริการทั้งการแพทย์แผนไทย แล้วก็กายภาพบำบัดที่นี่ ดูแลให้ผู้ป่วยในกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุ คนพิการสามารถเข้าถึงบริการได้โดยง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ ก้าวแรกของการมาเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากน้องๆแพทยศาสตร์ครอบครัว งานแรกคือชวนน้องๆขอรับการประเมินเป็นสถาบันหลัก อบรมแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวแบบใช้ชุมชนเป็นฐาน โดยมีโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยเป็นสถาบันหลัก และโรงพยาบาลชุมชนเป็นเครือข่ายฝึกอบรม และยกระดับหน่วยบริการปฐมภูมิสู่ Smart PCC ทั้ง 45 แห่ง ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สนับสนุนชุด Smart OPD Mobile Digital Health Station เพิ่มการเข้าถึงลดความเหลื่อมล้ำ และลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ปฐมภูมิ ให้มีเวลาลงไปเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้าน มี Best Practice Smart PCC ต้นแบบอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังลึกอำเภอศรีสำโรง ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดีเด่นระดับประเทศ ปี 2567
ที่ประทับใจในตัวของแพทย์หญิงธัญรัตน์ สิทธิวงศ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยครับก็เป็นเรื่องที่ท่านให้ความสำคัญกับแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวครับโดยมีการ ให้เงินสนับสนุนครับแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวในจังหวัดสุโขทัยซึ่งจำนวนเงินอันนี้ครับมันไม่ใช่เป็นแค่เงินที่ มีค่าแค่จำนวนเงินครับแต่ว่ามันแสดงให้เห็นถึงความเห็นคุณค่าครับของแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวทำให้แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยรู้สึก มีตัวตนรู้สึกดีใจที่ได้ทำงานในตรงนี้มากยิ่งขึ้นครับ
อยากจะทำหน้าที่บริหารให้ดีที่สุดค่ะ จึงได้ไปเรียนในหลักสูตรบริหารสาธารณสุขต่างๆ ทั้งภายในประเทศและในต่างประเทศค่ะ อยากจะฝากบอกกับเพื่อนร่วมวิชาชีพ และน้องๆแพทย์รุ่นใหม่ทุกคนว่า การเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนั้น เราอาจจะไม่ได้เป็นหมอที่ดังที่สุด แต่เราจะเป็นหมอที่นั่งอยู่ในใจคนไข้ ในใจของประชาชน ในใจเพื่อนร่วมงาน เพียงแค่เรามีหัวใจที่มีความมุ่งมั่นและเห็นคุณค่าของงานที่เราทำค่ะ
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง